กราบสวัสดีพวกทุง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 ซาหัวทั้งหลาย
Tung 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 sahur.
วันนี้นะครับเราอยู่กับรายการใหม่นะครับที่ชื่อว่า Talk with New นะครับ ซึ่งก็เป็นรายการพูดคุยนะครับ เรื่องประสบการณ์ต่างๆครับในชีวิตที่เจอมา ซึ่ง EP นี้นะครับ EP แรกนะครับ เราอยู่กับพี่เพชร BlueDiamond KO ครับ
สวัสดีครับ ผมคือพี่เพชร BlueDiamond KO นะครับ
เอางี้ดีกว่าคำถามแรกอะผมคิดไว้แล้ว
ว่า
คือ
ไงครับ
พี่อะมาทำยูทูบทำไมถึงพี่เป็นทำยูทูบอะไรอย่างงี้ดีกว่า
คำถามแรกนะทำไมพี่ถึงทำยูทูบผมพูดตรงๆเลยนะอย่างนี้ก็คือผมหิวตังค์ผมไม่ได้ตังค์
อ่า
ผมพูดแบบหน้าเหมือนคนหน้าด้านนะผมไม่ได้ตังค์แต่เราลองมองในเชิงลึกดีกว่าว่าผมจะเอาตังค์ไปทำอะไร ผมอยากช่วยพ่อแม่ครับผมเพราะบางทีแบบผมรู้สึกว่าเรา
แล้วไม่ช่วยตัวเองบ้างเหรอ
เล่นเกมไปวันๆอะเรา
<laughs> หยอกหยอกหยอกพูดต่อเลย
แต่ต้องการช่วยพ่อแม่ครับผมไม่อยากจะเป็นภาระพ่อแม่แบบเล่นเกมไปวันๆเล่นเกมแบบไม่เปื่อยอะผมไม่อยากจะเป็นงั้นนะผมจะช่วยพ่อแม่ครับผมแล้วก็ส่วนนี้ก็คืออยากดังเนี่ยนะครับผมอยากมีแบบ FC คอยติดตามอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ไม่ต้องติดตามกูในชีวิตจริงนะโอเคอย่า no no stalker please
อ่าเหตุผลเดียวกับผมเลยผมก็อย่างนี้เหมือนกันคือผมไปเห็นในไลฟ์บ่อยเลยเว้ยว่าคำถามเนี้ยผมเห็นในไลฟ์บ่อยมากสติไม่ว่าจะ
นั่นแหละครับ
stream ผมหรือ stream พี่อะเราสองคนเป็นอะไรกัน
มึงเลยจะถามย้ำอีกทีนึง
เราสองคนเป็นอะไรกัน
เราสองคนเป็นอะไรกัน เราสองคนเหรอ
เออ
โอ้
รู้จักกันได้ไงด้วยเออ
ง่ายๆศัตรูไปไกลกู
ได้
เราเล่นนะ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 เพราะเราสองคนนะคือเริ่มแรกเดิมทีอ่ะเรามองว่าเป็นแค่แบบเหมือน collab กันอะ
เออ
collab กันเฉยๆเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานกัน
ใช่ ถูกครับ
เพราะอยู่นิวบี้มันทักมาที่อีเมลผม
อ่า
มันทักมาแล้วมันก็บอกว่า ตุงตุงตุงซาฮัวขอ collab หน่อยครับพี่
เออเออเออ
เนี่ยผมตอนแรกอะเกมแรกสุดที่ผมจะให้เขา collab ก็คือน่าจะเป็น
ไอคลิปสั้น
ไม่เวียดสตีฟแดดก็ไอดอก่อนอะน่าจะเป็นดอคลิปสั้นก่อน
ดอดอ อ่า
ดอก่อนแล้วเราจะตามด้วยเวียดสตีฟแดดซึ่งไออยู่เวียดสตีฟแดดมันโด่งดังขึ้นมา
ใช่
นะครับแล้วเราก็เริ่มเล่นเวียดสตีฟแดดด้วยกันจนแบบก็เป็นเพื่อนกันนะผม
เออ
เป็นเพื่อนกัน
ครับแล้วก็แบบไปอยู่ใน stream บ่อยผมแบบสมัยผมรู้จักพี่เพชรตั้งแต่แบบสมัย
สมัยพระเจ้าตากผ้าใช่ไหมครับ
เออสมัยที่ผมเป็นเด็กกระโปรงพี่เขาประมาณ sub ประมาณเท่าไหร่วะ30,000ส่วนผมมาติดตามพี่เขาตั้งแต่3,000 sub นะผมพูดแบบตอนนั้นโอ้โหก็สมัยพี่แบบจุดเริ่มต้นการเป็นไอชูสปีดอะเอาพี่มีใครเป็นไอดอล
คำถามต่อไป
พี่มีใครเป็นไอดอลนะ
มีใครเป็นไอดอลผมมีช่องคนหนึ่งอะ
คอมีเพชชี่
ช่องคนดังคนหนึ่งชื่อว่าคอมีเพชชี่ใช่ใช่ใช่คอมีเพชชี่ผมเคยตอบใน Q&A อยู่คอมีเพชชี่ก็คืออย่างหนึ่งที่ผมแบบมีเขาเป็นไอดอลนะคือเขาชื่อเพชรเหมือนกันเขาชื่อเพชรเหมือนผมพี่แกชื่อเพชรเหมือนผมแล้วพี่แกแบบเล่นพวกแกนนี่อะไรพวกเนี้ยซึ่งแบบสมัยก่อนคือผมเป็นเด็กเฮอหมอยอะเฮอแกนนี่มากแบบเล่นทีอะต้องแบบหาทางไปตบอียายอย่างเงี้ยท่านผู้ชม
เออ ผมก็เหมือนกันแต่ผมเล่นแบบว่า
ผมเฮอแกนนี่มาก
ตอนเด็กๆอ่ะผมก็เล่นแกนี่เว้ยแต่ว่าผมอ่ะเล่นแบบหมดพักทิศอ่ะผม ผมกลัวยาย
กล้าเลยไม่กล้าเลยไง
ใช่ใช่
เนี่ยเห็นปะ
คือ
อย่าป๊อตอย่าป๊อตเหมือนนิวบี้นะท่านผู้ชมโดนยายเอาสากกระเบือยัดตูดเป็นอะไรไป
คือใครที่แบบว่า ผมเชื่อทุกคนตอนเด็กเวลาเล่นเกมพวกแบบเลือกที่ไม่มีผีได้อย่างแกนนี่เราก็เล่นแบบโหมดพักที่แต่แบบที่ผมตอนเป็นเด็กเนาะ แล้วก็ Minecraft เราก็เล่นแต่โหมดอะไรนะสร้างสรรค์ใช่ไหมกลัวซอมบี้เออ ทุกผมเชื่อทุกคนเป็นปกติพี่ใช้แบบ โปรแกรมอะไรตัดต่อแล้วก็ใช้อะไรนะโปรแกรมอะไรแบบพวกทำหน้าปกอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เอาตั้งแต่แบบช่วงที่พี่ทำแรกๆเลย
ผมใช้ตอนแรกผมใช้เป็นตัว ผมลืมชื่อแอปแล้วแต่ชื่อ Mobizen อะไรสักอย่างหนึ่งในมือถือนะ Mobizen
อืม
ใช้ Mobizen อัดแล้วก็ใช้อะไรตัดตอนแรกอะผมมีคนแนะนำมาว่าใช้ CapCut แต่ผมใช้ไม่เป็น ตอนนั้นผมใช้ไม่เป็นผมเลยไปใช้ไอ้ KineMaster แทนแล้วผมก็เนี่ยผมก็เริ่มแบบชินกับ
ตอน
KineMaster ผมก็เลยใช้มาโดยตลอดจนกระทั่งผมได้ PC เครื่องแรกของผมคอมเครื่องแรกมา ผมเลย ตอนนั้นกูก็เออเลยอ่ะเพราะไม่รู้ว่า KineMaster มันไม่ได้มีบนคอมนี่หว่า ไม่สิคือมันอาจจะมีแหละแต่มันไม่ได้นิยมใช้บนคอมไงถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ย
ใช่ใช่ถูกถูก
พี่ผมก็เลยแนะนำเป็น แอปที่ชื่อว่า Movavi ในการตัดต่อแต่ตอนแรกสุดเราใช้เป็น Bandicam ในการอัด ซึ่งผลปรากฏก็คือ1ลายน้ำเต็มจอ
อ๋อ
2ก็คือ มันมี limit ในการอัด
limit ยังไง
ทำให้ limit ก็คือแบบบางทีมันจะอัดมีแบบสมมติว่าผมอัด มันอาจจะอัดได้ไม่เกิน30นาทีใช่ปะถ้าเกิดมาเกิน30นาทีเมื่อไหร่มันจะแบ่งเป็น part ที่2ต่อ แบ่งเป็นแบบเหมือน30นาทีถ้าสมมติผมอัดคลิป1ชั่วโมง มันก็จะแบ่งเป็น2 part part หนึ่ง30นาทีอีก part หนึ่งก็30นาที
เอ้าแล้วทำไมไม่เอามาต่อต่อกันตอนตัดต่ออะ
ซึ่งแบบ ก็คือจริงๆมันต่อได้แหละแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เฟี้ยวอ่ะ ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
ไม่เฟี้ยวยังไงเออเออแต่มันก็จริงนะ
ไม่เฟี้ยวไม่ เฟี้ยวเลย
เอ้ยก็จริง
ไม่อะไรบางทีอ่ะมันแบ่ง part ใช่ปะบาง part ที่มันแบ่งไปอ่ะมันมีการขาดหายเว้ย บาง part อ่ะมันเหมือนมันขาดหายไปผมรู้สึกว่ากันผมเลยเปลี่ยนไปใช้ OBS แทนตอนแรกผมก็เปลี่ยนไปหลายแอปอยู่จนกระทั่งผมมาสะดุด ตากับ OBS อ่ะแล้วตอนนี้ OBS ก็เหมือนกับเป็นคู่เนื้อคู่ของผมไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็ใช้มาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชม
อืมในสังกัดดิ มีไอ้กล้อง มีพี่บอลอะไรพวกเนี้ยเทลอะไรเงี้ย รู้จักกันได้ไงเอาให้หมดเลย เออไม่ต้องหมดก็ได้เอาบางคนเอาบางคนแบบ
ไม่หมดหรอก
ที่เราที่เล่นกันบ่อย
เรามาเริ่มจากคนแรกก่อนดีกว่าเราเริ่มจากคนแรกกันก่อนดีกว่าก็คือคุณบอลใช่ไหมคุณบอลเนี่ยผมรู้จักแต่สมัยแบบตอนผมประมาณอายุประมาณ9 ถึง 10 ขวบแล้ว
อู้
ตั้งแต่ประมาณ5 ปีที่แล้วอ่ะผมรู้จักกับท่านผู้ชมรู้จักเจดไหมอ่ะเราปูพื้นฐานช่องเจดก่อนช่องเจดที่
หายสาบสูญ
คุณจะรู้จักเขาอาจ ที่เขาแบบหายไปหลายปีอ่ะแล้วก็มีช่องหนึ่งที่ผุดขึ้นมาแล้วคนก็ได้พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ้ยช่องนี้เนี่ยเหมือนกับเจดคือช่อง Mr. Hit Ripper นั่นเองซึ่ง ในความที่ว่าผมเนี่ยก็คิดถึงเจดอ่ะสมัยตอนเด็กอ่ะคือคิดถึงเจดมากแล้วแบบอยากอย่างน้อยดูช่องที่แบบเสมือนเจดก็ยังดีผมก็เลยได้เข้าดิสมาของดิสมิสเตอร์ฮิลลิเปอร์แล้วก็ได้ทำการรู้จักพี่บอลในดิสนั้นตอนแรกคือเราก็ไม่ได้สนิทอะไรกันหรอกแต่ หลังๆก็เล่นเกมด้วยกันทำอะไรด้วยกันคุยด้วยกันจนได้กลายเป็นเพื่อนกันนี่แหละเป็นเพื่อนใน Discord แรกๆของผมคนแรกๆของผมเลยปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ครับผมยังเล่นกันอยู่ยังอะไรอยู่ส่วน อยากให้ใครเป็นคนถัดไป
เอาไอ้กล้องก็ได้แต่กระโปง
กล้องกับเทลจะมาเป็นแพ็คคู่กันแต่เราจะรู้จักกล้องก่อนผมจะรู้จักกล้องก่อนกล้องกับเทล รู้จักกันจากดิสวินนี่ไนโกะ
อืม
ดิสวินนี่ไนโกะถามว่าผมเข้าไปได้ไงก็คือตอนแรกอ่ะมันเหมือนกับว่า ผม วินนี่ไนโกะได้ทักมาหาผมตั้งแต่เขายัง sub แค่ 20,000 เองมั้ง แต่ตอนนี้คือช่องเขาไปไกลมาก
ไกลจริงไกลจริง
วินนี่ไนโกะแต่เขาทักมาตอนช่องเขายัง 20,000 อยู่แล้วผมแบบตอนนั้นผม sub มากกว่าเขามั้ง sub มากกว่าเขา นั่นแหละผม เขามาถามผมว่าเขามาทักส่วนตัวผมเขาถามผมว่า ทำยังไงให้ดังครับอะไรประมาณนี้เขาถามผมประมาณนี้ซึ่งผมก็ตอบอะไรบลาบลาบลาอะไรก็ว่าไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยวันหนึ่งผมเห็นเขา ถ่ายทอดสด ผมก็เลยอยากจะไปทักทายเขาสักนิดหน่อยหนึ่งแถมเห็นแบบลิงก์ Discord ของนิดเขาด้วยก็เลย ลองกดเข้าไปดูและนั่นแหละที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้จักกับวินนี่เนโกะและก็ได้ไปเจอกับไอ้ก้องเนี่ยเป็นเหมือนตอนแรกอะตอนแรกสุดก้องเป็น FC ของวินนี่เนโกะ
อ๋อ
แต่ต่อมาก็เหมือนก็ค่อนข้างแบบจะมาอยู่กับผมมากกว่าคุยกันบ่อยก็เลยกลายเป็นเพื่อนกัน
คุยกันบ่อย เหมือนผมครับ ผม
และต่อมาคนถัดมาจะมาที่เทล แต่เทลเนี่ยรู้จักเราเริ่มรู้จักกันในด้านที่แย่ไม่ใช่ด้านที่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่าเรามารู้จักไอ้เทลตอนที่ วินนี่เนี่ยเหมือนทะเลาะกับเทลมั้งเพราะว่าทั้งสองคนเนี้ยเหมือนเป็นเพื่อนในชีวิตจริงด้วยกันเจอหน้ากันเรียนโรงเรียนเดียวกัน แล้วมีปัญหาทะเลาะอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งเอาขอไม่ลงลึกตรงนี้แล้วกันมันเป็นเรื่องของพวกเขาแต่ว่า นั่นแหละผมได้รู้จักว่าอ๋อไอคนนี้ชื่อเทลมีปัญหาวินนี่แล้วก็ได้คุยกันปรับความเข้าใจจนก็ได้มาเป็นเพื่อนซีไก่กล้องแล้วก็มันก็เล่นเกมด้วยกันนั่นแหละครับ
โอ้ อีกคนนึงก็ได้ชนะคุง
ใช่ครับ ชนะคุงนี่จะเป็นคนแบบท้ายสุดเลยท้ายกลุ่มของเพื่อนก็คือชนะคุงเนี่ยแหละผมจะรู้จัก ในสมัยที่ช่องผมแสน sub แล้ว แสน sub 40,000แล้ว ประมาณเนี้ยไม่ถึงแสน sub 40,000หรอกแต่ว่าประมาณแสน sub 20,000 up อ่ะ นั่นแหละมันชนะคุงนี่ค่อนข้างที่จะมาเหมือนกับคุณการเลยก็คือไม่รู้ว่าพวกคุณรู้จักคุณการไหมนะ
รู้จักรู้จัก
ในช่องผมก็เป็นแอดมินเหมือนกัน เพราะคุณการกับชนะคุงมีความเหมือนกันก็คือเขารู้จักจากการที่ดูผม live stream
ผมเหมือนกัน
และเข้ามาในดิสของผม รู้จักผมผ่าน live stream
ใช่ใช่
แล้วทีนี้เนี่ยแต่คุณการมาก่อนนะคุณการจะมาก่อน
ใช่
ตามด้วยชนะคุงทีหลังชนะคุงเนี่ยเขาตอนแรกเขาก็เป็นเหมือนคนทั่วไปแหละเขาเป็น FC ของผมทั่วไปก็คือเขาจะเงียบเขาไม่ค่อยพูด แต่ผมช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ผมชอบดูลุงเอมากเลยดูแบบ stream เลยวะ stream หมูยอยัดตูดหมูยออุบลหน่อยลุงเออะไรประมาณเนี้ย
ลูกเอนะ
แล้วแบบผมรู้สึกรู้สึกแบบ donate แม่งโคตรเท่เลยว่ะ donate แบบเวลาที่มีคน donate แล้วมันมีเสียงซิริพูดอ่ะ ลุงเอคะขอเอาหมูยอยัดตูดหน่อยค่ะอย่างนั้นแบบเอ้ยเท่จังวะอะไรประมาณนี้ผมเลยถามว่า
อันนี้จริง
ถามนิดว่ามีใครพอรู้วิธีทำระบบแบบนี้บ้างระบบ donate ขึ้นเสียงขึ้นจอ แล้วนั่นแหละที่ชนะคุงเขามีการแบบอาสาสมัครแต่ไม่ใช่ชนะคุงตัวจริงนะเขาจริงๆเขาชื่อเลนพิแต่เสียงเขาเหมือนชนะคุงหน้าเขาก็เหมือนชนะคุงอีก มันเรียกว่าชนะคุงแต่จริงเขาชื่อเลนพิ
จริงไหมเนี่ย
เรียกว่าเลนพิดีกว่าจะได้ไม่สลับกับชนะคุงเพื่อนเร็วบ่อย
อ่า
เลนพี่เนี่ยก็ได้มาเสนอขอเสนอว่าเอ๊ะขอช่วยหน่อย อะไรประมาณนี้แล้วก็ได้สนิทกัน
โอ
ผมก็เลยให้เขาเป็น
้
engineer เป็นเหมือนวิศวกรนั่นแหละวิศวกรดูแลเรื่องระบบอะไรพวกนี้แต่ ถามว่าพูดถึงเรื่อง ขอนอกเรื่องหน่อยแล้วกันพูดถึงเรื่อง donate นอกจอไอ้ donate นอกจอแล้ว donate ขึ้นจอdonate ขึ้นจอถามว่าช่องผมจะมีอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วครับเพราะผมรู้สึกว่ามันลำบาก
แล้วก็
มันซับซ้อนมันลำบากแล้วรู้สึกว่าแบบถึงมีอ่ะ
มี มีแค่เลนพี มีแค่เลนพี
มีแค่ในพีที่ donate
ใช่
ถึงมีอ่ะพวกคุณได้ดูอยู่ตอนนี้คุณก็ใช้ YouTube Chat อยู่ดีแหละ
เออเออเออจริง
ผมเลยช่างแม่ง ไม่ต้องใช้แม่งละใช้ YouTube Donate ก็พอละนั่นแหละถึงจะหักไป 30% ก็ไม่เป็นไร
อืม
เงินหักเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรไม่ว่ากันนั่นแหละครับ
แต่ระบบ donate ช่องผมเนี่ยสำคัญมากครับเพราะว่ามันเป็นจุดเดียวที่ผมทำให้ผมได้ตังค์
นั่นแหละครับก็อย่าลืมนะ donate newbie นะสักแสนสองแสน
เอ้ยเยอะไปเปล่า
ว่าไป เอาให้รวยเลย <laughs> มันต้องเยอะอยู่แล้วมันต้องเยอะอยู่แล้วโอ้ยไม่เคยฟังเพลงนี้เหรอ
เป็นเศรษฐีเลยเหรอ
กลัวของจริงนาฬิกาสร้อยแหวนเงินทองเขาเรียกว่าของ
ของจริงตอนแรกๆอ่ะผมเห็นว่าพี่อ่ะทำคลิปส่วนมากทำคลิปแบบทำเป็นคลิปยาวถูกไหม แล้วพี่อ่ะผมเห็นพี่เริ่ม stream จากstream ช่วงหนึ่ง stream พอ stream เสร็จพี่ก็เริ่ม ทำคลิป short ถูกไหม แล้วก็ค่อยกลับมาทำคลิปยาวอะไรเงี้ยพี่เล่าหน่อยแบบลองเล่าว่าทำไมถึงมาทำอะไรแบบนี้
ตอนแรกอ่ะ สมัยที่ยังไม่มีคลิป short อ่ะ ที่มันแบบ เวลาลงคลิปสั้นถึงมันจะเป็นแนวตั้งมันก็ยังเป็นคลิปยาวอยู่ดีอ่ะสมัยก่อนอ่ะสมัยแบบตั้งแต่ยุคพระเจ้าเหา
อ่าใช่ใช่ใช่
สมัยนั้นผมก็แบบเป็นเด็กอะก็งงก็ลงแต่คลิปยาวไปเพราะมันยังไม่มีคลิป short ไง จนกระทั่งมันเริ่มมีคลิป short ขึ้นมา แต่ผมก็ไม่สนใจดี I don't give a about that เพราะว่าผมแบบผมก็ลงคลิปยาวอยู่ดีอ่ะ แต่ มันจะพอถึงช่วงที่ผมได้คอมแล้วผ่านมาประมาณสักปี2ปีที่ คลิป short เริ่มดัง และก็ได้มีช่องหนึ่งที่ผุดขึ้นมาคือช่อง Camman X Teen
อ่า
นั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวขอก่อนพูดถึง Camman X Teen มันมีเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือตอนนั้นอ่ะ พอผมได้คอมมาแรกผมก็เริ่มอ่ะไปศึกษาวิธี stream มาเพราะอยากจะเล่นกับคนดูเล่นกับเกมอะไรเงี้ยเล่นเกมอะไรก็ได้เราบอกเอ้ยจะเป็นเกม Natural เกมอะไรก็ได้ที่เซิร์ฟวีฟรีอย่างเงี้ยผมก็เลยมาศึกษามาก่อนศึกษาวิธี stream ใช้ OBS แล้วผมก็ได้เริ่ม stream แต่ก็ stream ไม่นานมากครับ stream แบบช่วงหนึ่งอะช่วงปิดเทอมอะแล้วพอเปิดเทอมผมก็จะกลับไป stream เหมือนเดิมไม่ได้ละผมก็เลยจะเป็นช่วงที่ผมหยุด stream ไป ทีเนี้ยมาต่อที่เรื่องคลิป short ดีกว่า พอคลิป short เริ่มบูมเนี่ยมันมีช่องที่ชื่อ Camman X Teen ช่องนี้แหละที่ทำให้แบบเป็นเหมือนเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจที่ผมเริ่มทำคลิป short มาแต่จริงๆอ่ะ คลิป short อันแรกผมไม่ได้เน้นเกม Doors เลยเพราะ ไอตอนที่ผมทำคลิป short คลิปแรกๆอ่ะมันไม่ได้เกม Doors ยังไม่ได้บูมด้วยซ้ำยังไม่ได้มีเกม Doors ด้วยซ้ำ
อ่า
นั่นแหละ ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมที่คล้ายๆ Minecraft ชื่อ Muck
อ๋อเออเออ
เป็นเกมที่ เป็นเกมฟรีบน Steam ก็เป็นแบบอย่างเช่นในเกม Minecraft ใช่ไหม แร่ที่หายากคือแร่เพชร จริงๆมันมีแร่ Netherite แต่ว่าแร่เพชรมันเป็นแร่ที่กำลังพอเหมาะพอสมไม่ได้หายากมากแต่ก็ไม่ได้หาง่ายมาก นั่นแหละ
แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วใช่ไหม
เกมมักก็เหมือนกันมี
คลิป
เกมมักก็เหมือนกันเกมมักก็เป็นแร่เขียวแร่เขียวหายากที่สุดในเกมอ่ะผมก็ทำเป็นแบบมักแต่ผมห้ามโดน damage ภารกิจผมก็คือต้องเอาแร่เขียวให้ได้ประมาณนี้แต่ปัจจุบันไม่ทำแล้ว
อ๋อ ก็คือปัจจุบั
อย่างนึงคือ
นคลิปนี้ คลิปนั้นที่พี่พูดไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ลบไปแล้วเพราะว่าอย่างนึงก็คือ1วิวน้อย
เออ
วิวน้อย2ผมเชื่อเลยคนที่ดู 90% ของคลิปเนี้ยน่าจะเป็นเด็กและพวกคุณก็น่าจะไม่รู้จักเกมมักว่าแบบเอ้ยมักเกมอะไรวะเกม
เพราะ คือส่วนมาก
อะไรวะ
คนที่ดูอ่ะ
นั่นแหละ
YouTube Short อ่ะ Roblox ทุกคนแทบจะเล่น Roblox กันหมดเลย
Roblox ใช่ใช่ซึ่งใช่จริง
เออ
ทุกคนส่วนใหญ่จะรู้จัก Roblox กันหมดแต่แบบอย่างน้อย Minecraft รู้จักไงแต่มักนี่พวกคุณน่าจะแบบงงอ่ะมีงงว่าอะไรเกมอะไรวะ
เออเออเออ เอาไว้แบบทำคลิปยาวน่าจะเหมาะกว่า
ผมก็เลย แถมอย่างที่สามก็คือ ด้วยความที่ว่าช่วงนั้นยังเป็นช่วงที่ผมยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ อ่ะฮะผมเปิดสร้างรายได้ไม่ได้แล้วทีเนี้ยผมคิดว่าไอคลิปมักหรือเปล่าที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้แบบเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เพราะมันเหมือนกับ Camman 18 เกินไง ผมคิดแบบนั้นผมนึกว่ามันเหมือน Camman 18 เกินก็เลยลบไปก่อน
อืม
นั่นแหละ ส่วนมาต่อของคลิปสั้นของดอว่ามันเกิดมาจากอะไรตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ได้ทำคลิปสั้นของดอหรอก ผมว่าทำเป็นแบบคลิปดอเหมือนกันแหละแต่เป็นคลิปยาว ตอนแรกทำเป็นไอ้10เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับดอมั้ง10ไม่ใช่10เรื่องน่ารู้10ความลับเกี่ยวกับดอ
อ่าเคยเห็นอยู่
อ่ะ แต่ทีนี้ก็มีไอ้ช่อง ไม่ใช่ดิ มันมีคลิปก่อนนั้นนี่โทษ ต้องย้อนก่อนที่จะมีคลิป10ความลับดอ จริงๆอ่ะผม ตอนนั้นอ่ะผมแบบเอาพูดจริงหน้าด้านมากไปดูดคลิปมาไปดูดคลิปของยูทูบเบอร์ทำเป็นแบบรวมแบบเมื่อยูทูบเบอร์คนนี้เจอผีตัวนี้ตัวนี้ในดอครั้งแรก อันนี้ตอนนั้นคือผมหน้าด้านชิบหายเลยไปดูดคลิปเขามา แต่ไอคลิปนั่นแหละที่ผมคิดว่าเป็นตัวต้นเหตุเลยที่ทำให้แบบ ผมสร้างรายได้ไม่ได้นั่นแหละคลิปนั้นผมก็เลยลบไปแล้วคลิปที่ผมไปปิงยูทูบเบอร์คนอื่นมา
อ่า
ไปดูดเขามาคือถึงจะใส่เครดิตอะแต่เราไม่ได้ขอ consent ไงแล้วดูดเขามาอีกทีอะแล้วก็ต้องลบ เพราะมันผิดกฎแล้วมันแบบหน้าด้านเกินไป
อืม
ไปเกาะเขาเฉย ก็เลย มาทำเป็นคลิป10ความลับของดอแทนที่รอบเนี้ยผมพากเอง มีคลิปคนอื่นไหมมีแต่มาประกอบเพื่อ จะอธิบายเฉยๆไม่ได้แบบให้มาดูแบบอู้อู้อู้ยูทูบเบอร์คนนี้ยูทูบเบอร์คนนี้กำลังเจอผีอู้อู้แล้วก็แบบ ไม่ใช่แบบนั้น ผมทำแบบอ่ะพากเองอ่ะลงทุนเองบ้างอ่ะ นั่นแหละ
รั่ว
แล้วก็โดนช่องเรียวบอยก๊อปไป สมัยที่ช่องเรียวบอยยังไม่ขายอ่ะยังไม่ขายกับเว็บพนัน
ฮะ
ก็โดนก๊อปไป
อันนี้พูดจริงไหมเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เนี่ย
พูดจริงช่องเรียวบอยตอนนี้ปัจจุบันถ้าเกิดท่านผู้ชมมา search ดูอะช่องเรียวบอยที่ทำเกี่ยวดอที่เป็นแบบ ที่นักพากย์เป็นนักพากย์เดียวกับช่องโอตาตัวปลอมตอนนี้กลายเป็นเว็บพนันไปแล้ว นั่นแหละผมก็เลย ลบคลิปนั้นไปแต่คลิปนั้นผมก็ลบที10ไอ้10ความลับผมก็ลบไปเพราะว่า ถึงผมจะลบคลิปที่ผมปิงไปอ่ะ มันก็ยังสร้างไม่ได้อยู่ดี รายได้อะผมก็เลยแบบคลิปนี้อาจจะเป็นต้นเหตุอีกหรือเปล่าไปเหมือนกับไอเรียวบอยอีกหรือเปล่าก็เลยลบไป
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ไปปรับ
พี่ ตอนที่ก่อนพี่ทำช็อตเนี่ย พี่เปิดสร้างรายได้ยังหรือว่ายัง
ช็อตนี่เหมือน ยังช็อต
อ่าโอเค
ดอยัง เอ้ยทักทำไมวะ
อืม
โอเค ตบโทรศัพท์นี่หน่อยทีนี้เนี่ย เหมือนกับว่าผมก็ลบไปแล้วผมก็เริ่มทำคลิปช็อตดอแล้วเพราะว่าตอนนั้นผมต้องการที่จะหาไอเดียอยากจะทำคลิปสั้นต่อเพราะว่ามันยังค้างคาใจกับคลิปมักอยู่แต่ว่าถ้าทำอ่ะวิวไม่ดีแน่นอนก็เลยเอาเลยคิดดู เกมเป็นกระแสว่าเอ้ยคลิป10ความลับเกมดอที่เราลบ ดังนี่ว่า ก็เลย ทำลองเอามาสมเป็นคลิปดอเป็นแบบสั้นแล้วก็เอาเคมันไอทีมาเป็นต้นฉบับเอาต้นฉบับมาดัดแปลงเปลี่ยนจากเนื้อหาที่เป็นไมค์คราฟเป็นดอ จาก ของอันไหนเป็นของที่หายากที่สุดในไมค์คราฟเป็น ผีตัวไหนเป็นผีที่โหดที่สุดในดอ และคลิปนั้นนั่นแหละเป็นคลิปแรกของเป็นคลิปดอแต่ตอนแรกจริงๆอ่ะคลิปมันยอดวิวน้อยก็เลยปรับเปลี่ยนปรับแต่งนิดหน่อยให้คลิปมันดีขึ้น และปรากฏว่ายอดวิวก็สูง
อืม
ยอดวิวดีก็เลยทำอีกคนมาอีก ขนคลิปแบบนี้มาอีกแต่ว่าลองเปลี่ยนเป็นบ้างเปลี่ยนมาแบบเอาคนอื่นมาเป็นต้นฉบับอีก เป็นแบบคุณจะเลือกอะไรระหว่างจุดๆๆในดอ เป็นแบบนี้บ้าง ยอดวิวก็ดีก็เลยอ่ะกูก็ปั่นมาเรื่อยๆ guiding เกมดอมาเรื่อยๆจนกระทั่งเปิดสร้างรายได้ได้ นั่นแหละครับท่านผู้ชม
อืม
เรื่องราวของคลิปดอผม
อ่าคือปกติ
ว่า
เวลาผมอยู่โรงเรียนเนี่ย ทั้งระดับชั้นของผมอะสมัยผมอยู่ประถมอยู่ป .6 นะ ทั้งก็คือปีที่แล้วแหละ หรือเปล่าวะเออปีเนี้ยผมกำลังขึ้นม .1 แล้วก็นั่นแหละอยู่ป .6 สมัยอยู่ประถม5 ถึง 4เอ้ย5 ถึง 6ประมาณนั้นช่วงนั้นคือมันเหมือนแบบว่า ผมก็ไม่ได้ดังเรื่อง YouTube หรอกแต่ว่าเพื่อนๆผมก็รู้นะว่าผมอะทำ YouTube แล้วแบบเหมือน เพื่อนๆอะก็เปิดคลิปผมเว้ยมันจะมีช่วงหนึ่งเว้ยที่เสียงผมโคตรเด็กแบบเด็กกระโปรงอะเออนั่นแหละ แล้วแหละแล้วมันก็เปิดล้อกันอะไรประมาณเนี้ยเปิดคลิปแล้วผมก็แบบบางทีผมก็อายผมก็เขินอะไรเงี้ยเออ ผมจะถามว่าพี่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม
มีทำไมจะไม่มีล่ะมีคนเปิดล้อแบบคลิปBlueDiamondKO แบบเฮ้ยดูดิดูดิอะไรแบบนี้มีเหมือนกัน แต่ผมถามว่าผมสนไหมไม่เพราะในเมื่อ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่าผมต้องการแสงผมต้องการยอดวิวและการที่เขาทำแบบนั้นก็หมายความว่า
เราได้วิว
เขาทำตามสิ่งที่เราต้องการครับ เขาทำตามสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการมีชื่อเสียงเราต้องการให้คนแบบมันรู้จักเราแบบเอ้ยBlueDiamondKO BlueDiamondKO อย่างเงี้ยแล้วเขาทำตามที่เราต้องการเราก็แบบ หวานหมูเลยสิครับแบบนี้
อ่า
นี่แหละ
คือ
ก็เลยแบบนั้นแต่
ตอนนั้นแต่พี่ไม่อายเลยถูกไหม หรืออาย
ไม่ได้อายขนาดนั้นอาจจะมีอายบ้างแบบเสียง เรามาฟังเสียงตอนที่เขาเปิดทำไมเสียงกูแม่งปัญญาอ่อนจังวะ
เออเออเหมือนกันเหมือนกัน
อาจจะมีความรู้สึกนี้บ้างแต่เขาทำตามที่เราต้องการเฮ้ย เราที่อยากได้วิวเขาหาวิวมาให้เรานั่นแหละผมเลยแบบจะมี happy มากกว่า อาย
โอ้
happy มากกว่าอาย แต่ว่ามันจะมีที่หนักกว่านั้นก็คือ report ช่องแบบไม่มีเหตุผล
เหมือนเหมือนกันเหมือนกัน
อันนี้แหละ โคตรน่าโดนจุ่มส้นตีนมากไอ้พวกเนี้ย
เออเออจริงอ่ะ
เพราะเขาแบบเขาไม่รู้ว่าเราเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนกว่าช่อง มันจะออกมาแบบนี้ได้เขาไม่รู้ว่าเราเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแล้วเขามา
อันนี้
report แล้วถ้าเกิด YouTube ระบบ YouTube แม่งเสือกอะแม่งเสือกแบบคิดว่าช่องเราทำผิดจริงแล้วแม่งแบบช่องเราโดน terminate อย่างเงี้ยอันนี้คือผมไม่รู้ว่าเราฟ้องคนพวกนี้ได้หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน
เอออันนี้จริงอยู่
ได้แบบ
โอเคครับคำถามสุดท้ายนะครับ พี่มีอะไรอยากจะแนะนำสำหรับคนที่ทำยูทูบ ใหม่ไหมเออเออคนที่อยากที่จะเริ่มทำยูทูบอยากจะทำยูทูบ
จะเริ่มทำยูทูบวะอย่างแรกผมคือคนที่จะเริ่มทำยูทูบอ่ะ คุณต้องมีเกณฑ์ตามนี้ก่อนตั้งเกณฑ์ของตัวเองว่าคุณสามารถทำได้ไหมแล้วผมเชื่อว่าคุณน่าจะเป็นยูทูบเบอร์ดีๆแน่นอนหนึ่ง รับกับคำวิจารณ์ได้ไหม
อ่า
เพราะว่า YouTube เนี่ยมันมีระบบคอมเมนต์มันมีระบบ dislike กับกดไลค์ดังนั้น
จาริสอ่ะ
การได้จะเห็นคอมเมนต์ด่า ไม่เป็นไรอันนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้น
<laughs>
challenge มันเป็นช่องทำดราม่าในนั้นอ่ะเขารับได้อยู่แล้วช่องทำดราม่าอยู่แล้วต้องรับได้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าเกิดใครทำคลิปเล่นทั่วไปเงี้ย
ประมาณนั้น
ไม่อยากจะไปยุ่งกับดราม่าอะไรเงี้ยต้องถามเพราะมันต้องมีคนด่าอย่างเช่นผมเนี้ยอย่างเช่นผมเล่น Forsaken เล่นกากอ่ะคนแนะนำดีๆก็มีอ่ะแล้วก็น้อมรับนี่แล้วมีคนหนึ่งบอกเล่นกากชิบหายพี่ นี่แหละนี่แหละดีแหละเราต้องรับคอมเมนต์ด่าให้ได้ที่ไม่ใช่แบบไปลบเมนต์หรือว่าจะไปกีดกันแบบเอ้ยห้ามพิมพ์แบบนี้
<laughs>
พิมพ์แบบนี้แต่มันถึงมันจะ
เออเออเรา ห้ามไม่ได้
คืออะไรแต่ว่า เราห้ามของพวกนี้ไม่ได้แต่ว่าเราจะทำปฏิกิริยากลับอะไรกับของพวกนี้ยังไงก็ได้อย่างเช่นเพื่อนผมส่วนใหญ่ที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันอ่ะเขาจะเมินไม่สนใจแต่อย่างเช่นผมเนี้ยผมมึงปั่นมากูก็ปั่นกลับด่ากูมากูปั่นกลับอย่างเช่นไอคลิปล่าสุดที่มีคนบอกว่าที่ผมบอกว่าคือในคลิป Forsaken อ่ะถ้าใครดูอ่ะผมบอกว่าเกมโอเคแต่มีคนบอกว่า ผมด่าเกมกาก
ก็แค่
ซึ่งอันเนี้ยโอเค
เราด่ากันแบบปั่นๆเฉยๆว่าแบบเกมกากเราหัวร้อนประมาณนั้น
บิดเบือน คือมันแค่หัวร้อนไปแต่ว่าในตอนท้ายเกมอ่ะท้ายคลิปแบบผมก็บอกว่าเกมโอเคแต่เขาพอเขาพิมพ์แบบนี้ผมก็เลยแบบ บิดเบือนความเป็นจริงงั้นเหรอยอมรับกันไม่ได้แล้วผมก็เลยลองทำโพสต์ขึ้นมาแล้วเขียนว่า หูเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์มีหู3ส่วนก็คือชั้นนอกชั้นในและชั้นภายในอะไรก็ไม่รู้ผมก็เขียนปั่นไปอีกเพราะผมเป็นคนที่แบบเวลาเจอคอมเมนต์ด่าคือผมไม่เครียดคือคนดูชอบคิดว่าผมเครียดแต่ความจริงผมไม่เครียดแต่ช่องเราเป็นอย่างนี้ช่องเราเจอคนด่าเราปั่น
ฟรีสไตล์ครับฟรีสไตล์
อย่างที่สองก็คือทำคลิป YouTube ทำอย่างมีสนุกทำให้มีความสุข
เราชอบอะไรเราก็ทำอย่างผม
เราชอบอะไรเราทำแบบนั้น
อย่างพวกเราเนี่ยชอบเกมครับเราก็อัดคลิปเกี่ยวกับเกมอย่าง
เราก็ทำเกี่ยวกับเกมแต่ถ้าเกิดใครแก่หน่อยใครแก่
สมมุติคุณชอบพวกต้นไม้หรือธรรมชาติแล้วก็ถ่าย vlog อะไรประมาณนั้นก็ได้
ก็ทำหรือถ้าเกิดใครแก่หน่อยอยากจะเป็นแบบเซียนพระดูพระอย่างเงี้ยก็ทำไป
เออ
อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าคุณไม่ได้อยากจะทำด้วยความแบบรักจริงๆอ่ะแต่ว่าคุณอยากจะทำ YouTube เพื่อเอาเงินอาจจะเป็นไปช่วยพ่อแม่คุณช่วยอะไรในทางการเงินของคุณหรือว่าเอาหิวแสงเหมือนผมแบบเนี้ยก็อาจจะต้องเล่นอะไรที่มันมีกระแสหน่อย
ใช่
เล่นอะไรที่มีกระแสเช่นสมมติว่าเล่นพระเครื่องใช่ไหมใครทำเกี่ยวกับพระเครื่องอาจจะต้องเล่นพระเครื่องที่แบบกำลังยอดนิยมในตอนนั้นน่ะยอดนิยมในหมู่พระเครื่องอย่างเงี้ยแบบเอ้ยหลวงปู่ตุ๊ดอะไรเงี้ยก็ว่าไปหรือใครทำเกมเนี้ยเกมไหนที่มันกำลังมีกระแสอยู่เอ้ยเกมเด็ดเร็วอย่างเงี้ยคนเล่น1 ล้านคน
อ่า
ว่าไป ใครทำดราม่าตอนนี้กำลังมีข่าว ว่าไป
อ่
แต่ ถ้าเกิดคุณอยากจะทำอะไรที่มันแบบ เอ้ยไม่อยากจะทำอะไรพวกนี้ไม่อยากจะทำอะไรที่มีกระแส งั้นอีกวิธีนึงที่ผมจะพอแนะนำได้ก็คือต้องมีจุดเด่นสักอย่างครับผม อย่างเช่นจุดเด่นของผมก็คือเลื้อน ปัน เลื้อนก็ไอหูกับตาที่ผมตอบไปเมื่อกี้เนี่ยแหละ เอ้ยพี่ด่าเกมว่ะพี่ด่าแบบหูเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของมนุษย์เอ้ยพี่เขาไม่ได้ด่าว่าพี่ว่าเกมกากนะ ตาก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของมนุษย์นี่แหละผมอย่างนี้เลย
โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับ EP แรกครับ ถ้า work ก็ work ก็ทำต่อครับ ถ้าไม่ work ก็ทำก็ไม่ต้องทำครับ เลิกครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย work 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 ไม่ทำต่อเอ้ยเอ้ยไม่ work ไม่ work ทำต่อทำต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้วะ